สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่แถวรามอินทรานะจ๊ะ สระว่ายน้ำลูกนี้นะจ๊ะ ลูกสีขาวค่ะ ลูกค้าจัดจากุชี่5หัวเลย กว้าง 3 เมตร ยาว 8 เมตรนะคะ ยังไม่หมดเหรอ โอเค
Lucid dreams of you and me. Sky high, busy life, I wanna leave.
นี่เราจะมาดูด้านในกัน โอ้โหบันไดเราอยู่ด้านนี้นะคะ บันไดอยู่ด้านนี้ค่ะ
Oh, muscle tight, early light, cleanse down jaw.
เลย อันนี้เรากำลังเตรียมยกลงนะคะ
Name or say it twice. Shed this layer of overthinking.
ถมทรายอยู่ค่ะด้านในนะคะ กว้าง 3 เมตรจ้ะ ยาว 8 เมตรนะคะทุกคน
Than I can be.
ลูกใหญ่มาก
Waterfalls wash me. The wicked drowning water.
ลูก ใหญ่จริง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน กำลังถมทรายปรับระดับอยู่นะจ๊ะ ทีมงานเราหน้าตาดีทุกคนนะคะ อันนี้ยิ้มยิ้มยิ้มกันทุกคน
Meet me where the meadows
นี่เราคัดมาแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะ ดูด้านใน
Dreams of you and me. Sky high, busy life, I wanna leave.
เอาเร็วเร็วเร็วบึดจำบึด
Muscle tight, early light, cleanse down jaw.
อ่ะ โอ้ น้ำ
Say my name or say it twice.
เล่นน้ำก่อนเลยไหมเนี่ย กบเขียดพร้อม
Shed this layer of overthinking.
<laughs> ว่าได้แล้วใช่ไหมพี่ ไม่ได้ไม่ได้สระวางรอแล้ว
I don't wanna be less than I can be. Waterfalls wash me.
นี่เราปรับระดับอยู่กำลังเอาน้ำเอาทรายลงนะคะ หน้าฝนก็จะประมาณนี้นะคะ ชุ่มฉ่ำเฉอะแฉะกันหน่อย โอ้บ้านลูกค้าใส่ต้นไม้สวยมากเลย
Meet me where the meadows grow by the water hole.
โอ้โอ้
Lucid dreams of you and me.
นี่พี่เครนนะคะ พี่เครน
Sky high, busy life, I wanna leave.
ใหญ่มาก เราจะต้องใช้มือค่อนข้างที่จะยาวนะคะ มือของพี่เครนของเรานะคะ
Oh, muscle tight, early light, cleanse down jaw.
แล้วก็ตอนนี้ ก็
Say my name or say it twice.
ช่างเราก็ต่อระบบอยู่นะคะ ช่างต่อระบบเรานี่หล่อมากเลยนะคะ
Shed this layer of overthinking.
ที่ต่อไปยิ้มไปนะคะมีความสุข
Oh, I don't wanna be less
เอาละค่ะ ถ้าใคร กำลังมองหาสระว่ายน้ำนะคะ
than I can be.
ก็
Waterfalls wash me.
ทักมาได้เลยนะคะ มาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกัน ได้เลยนะคะ
The wicked drowning water.
ไม่ว่าจะเป็นสระไซส์ไหนนะคะ สีอะไรนะกว้างเท่าไหร่ ลึกเท่าไหร่นะคะ เราจัดให้ทุกท่านนะคะ ได้เลยนะคะ ทักเรามาได้เลยนะจ๊ะ โอเคขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดี
Meet me with the middle.